เอาละฉันหลบไอ้เจ้าตัวนั้นมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันยังคงอยู่หน้าห้องของพวกเราอยู่
อ่า
พวกเราจำเป็นจะต้องกดปุ่มสีแดงนี้พร้อมกันเพราะว่าในปุ่มนี้มันมีทั้งหมด4อันปะใช่ไหม
อ่ะ ใช่
ใช่ใช่ใช่
1 2 3 4 ถ้า
ใช่
เอายัง
ฉันนับ1 2 3แล้วก็กดเลยนะ
เดี๋ยวก่อน อ่ะ
โอเค
พร้อม
เดี๋ยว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 
เฮ้ยพี่โมช้า
เอายัง
นับ
โอเค
1 2 3
กดอุ้ย
กดแล้ว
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 เฮ้ยอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
ปุ่มหายไปด้วยกดแล้ว ปุ่มหาย
Let's play pop them all all or die
ป๊อปเดม
เราต้อง คืออะไรเจาะมันให้แตกเหรอ
เราต้องทำการเจาะลูกโป่งทั้งหมดไม่งั้นเราก็จะตาย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย
โอ้โหแล้วเจาะไงอ่ะ
กด E
อ๋อกด
เจาะให้หมด จำได้ไหมว่าเขาเคยบอกว่าถ้าเกิดว่าไอ้ลูกโป่งนี้มันมาเวลามันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ทำตามข้อตกลงเราจะตาย
หมดยังหมดยัง
เฮ้ย
หมดยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อีกอันเดียว
เออ
แล้วไงต่อ
ดีมาก พวกแกนี่หัวไวจริงๆ
อุ้ยมาอีกแล้วโอ้โห
โอ้
รอบต่อไปมันไม่ง่ายอย่างที่พวกแกคิดแน่ โอ้ย เยอะเหลือเกิน ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนั้นก็มี ทุกคนรีบเจาะแล้วโอ้โหตัวนั้น2อัน
เฮ้ยไม่เท่าไหร่
หมดยังหมดยังเหลืออีกอันเดียว
หมดละ
ไม่เท่าไหร่
เก่งเหมือนกันนี่นะ
เอามา100 ลูกดิ
โอ้โหพี่หมายอย่าไปท้าทายมัน
ยังมีอีก โอ้โห
โคตรเยอะเลย
คือ
ลูกโป่งนี้จะนำพาพวกแกไปสู่นรก ดูสีของมันสิ สีของมันน่ากินจริงๆเฮ้ยนั่นนะ
หมดจะหมดเวลาแล้ว
ไม่
เอ้า
เฮ้ย
ฮะ
เลือดลดเลย
มันดูเวลาที่ไหนนี่
เฮ้ยกติกาใหม่มาแล้ว
ไม่รู้
รีบหาของขวัญให้เจอ
ไหนอะ
แล้วเอามาไว้ตรงนี้ ของขวัญ เฮ้ยฉันได้ยินเสียงนะ
ไหนอะ
อ้าวเรากินเฉย
ไหนอะของขวัญน่ะ
ของขวัญ ฉันยังไม่เห็นของขวัญเลยอะ
อยู่ใน
อ่ะ
อยู่ในลูกโป่งหรือเปล่า ตามซอกตามหลืบ
เฮ้ยเพื่อนประตูมันก็ปิดไปแล้วด้วย
ไม่มีเลย
ใช่ประตูมันไม่มีนานแล้วประตูเนี่ย
นั่นน่ะดิ เอ๊ะ
อ้าวแล้วของขวัญคืออะไรอะ
หรือว่า
เค้กเหรอ
ของขวัญมันอาจจะแอบอยู่ในไหนสักที่หนึ่งปะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ stand to play มาไว้ตรงนี้
เอาโถ
แล้วทุกคนไม่ยืนตรงนี้เหรอ
อ๋อ
อุ้ย
ก่อนที่จะเริ่มเกม
อู้
โอ้โห
ทุกคนจะต้องยืนที่นี่ก่อนโอ้โห้
อุ้ยมา โอ ย
อ่ะแยกเลย
แยกย้ายกันออกไปหาของขวัญ
ผมว่าจะไม่เจอตัวประหลาด
เจอไม่เจอไม่รู้อะรู้แต่ฉันจะหาทางกลับไปที่เดิมได้หรือเปล่าเนี่ย เรามีเวลาที่กำหนด
มีเวลา
ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอ
โอ้ตันตัน
เวลาดูยังไงก่อน
แกจะได้พบกับความตาย
ได้ยินเสียงไง
ไม่ต้องมาแป้งไม่ต้องมาเออตรงไปตรงเข้าไปตรงเข้าไป
ที่ สุดยอดเลย
ตรงเข้าไปตรงเข้าไป
เอาเข้ามาแล้ว เฮ้ยโอ๊ย โต๊ะมันอยู่ตรงนี้นี่
อ๋อใช่
ฉันไม่อยากมีสภาพเป็นเหมือนในพวกนี้นะ
เวลาจะหมดแล้ว
เจอแล้วหนึ่ง
โอ้โหแล้วมันต้องเจอกี่
มันมี 3
โอ้โห
อันนะ
อันไอ้ เสีย อะไรอะ
หมดเวลา เฮ้ยมันมาแล้ว
เออ
มันมีใครสักคนกำลังมา
กูทางตัน
ตรงนี้ที่ผมเจอของ
พี่โมมีตัวอะไรสักตัวนึงกำลังมาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วเราจะต้องทำไงอะ แล้วเราจะต้องทำยังไง
ฉันไม่รู้
อุ้ยทางตัน
ตัวอะไรอะ
ไม่เห็น
ไม่รู้ว่าห่าง19 เมตร
กำลังจะมาหาฉัน
เอ้ยผมเจอ ผมเจอของขวัญชิ้นที่สอง
อุ๊ย มีคนตายเหรอ
เปล่ามัน
ของขวัญชิ้นที่สอง
ของขวัญเวลาเปิดแล้วมันจะแบะ
โอ้โหเสียงมันโดนคว้านไส้
โอ้ตัน
พี่กิต
ฮะ
ข้างหน้ามีเสียง
มันอยู่ใกล้ๆนี่
มันอยู่ใกล้ผมว่าชิบหายแล้ว
เอาไงดีเอาไงดี ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน ห้ามโดนจับได้เด็ดขาดเลยนะ เพราะว่า ไอตัวที่มันซ่อนของขวัญ มันจะฆ่าพวกเราทั้งเป็น
ฆ่าทุกคนพร้อมกันได้เปล่า
อุ้ย
อะไรพี่โม พี่โม
ทำโง่ตาย
อ่า
น่ากลัว
ตัวอะไรอ่ะ
อ่าตัวอะไรไม่รู้อะ
มันวิ่งเข้ามาหาฉัน
ถ้าคุณเจอคุณหนีไม่ได้เลยครับมันล็อก
ฉันหนีได้นะฉันหนีได้
เพราะชาโมโดนอยู่ไง
ไม่หมายถึงว่าตอนผมโดนอะ
ไม่เมื่อกี้ฉันแอบอยู่ตรงข้างอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
โอ้มันใกล้มาก
โหแล้ว
เหลืออีกหนึ่งกล่องเองอะเหลืออีกหนึ่งกล่องเอง
จะ จะออกไปกด
ว้าย
เฮ้ยพี่ไม้โดนแล้วหนึ่ง
โอ้โห
มีคนโดนหนึ่ง
แล้ว ผมจะออกจากเขาวงกตไปยังไงนี่
ฉันไม่รู้
เฮ้ยเอ้ยโดน
ไม่นะ
มันมีลูกโป่งห้อยหลังด้วยไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ยเอ้ามันล็อกแป๊บหนึ่งเว้ยแล้วเราสามารถหนีได้
ใช่ อ๋อเหรอ
มันไม่เห็นจะล็อกผมเลยมันโดนจับแล้วมันก็ไปเลย
พี่โมหาทางเกิดได้ไหมอะ
อ่าไม่ได้เลย
นั่นดิเกิดยังไงก่อน
พวกคุณต้องหาของขวัญน่ะ
เราต้องเล่นเกมนี้ให้จบไม่งั้นเพื่อนเราจะไม่เกิดพี่กิต
พวกคุณต้องหาเลยอะ
แต่หัวใจมันเต้นแรงนะแต่ผมว่ามันหาตังเกิดหาประตูเปิดไม่ได้เลย
ใช่
เฮ้ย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  มันมาพร้อมกับลูกโป่ง
เฮ้ยผมเห็นลูกโป่งมันว่ะผมเป็นผีที่เห็นลูกโป่งว่ะ
ใช่มันมีลูกโป่งตัวไอ้นั่นอยู่
ไม่นะ มันกำลังมาที่ฉัน
ชะตากรรมของพวกผมขึ้นอยู่กับพวกคุณอีก4 นาที
อย่าเข้ามาทางนี้
เดินมาได้เดินมาได้แป้งเดินมาได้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 
ไอ้พวกผี
จริง
เดี๋ยวดูต้นทางให้เดี๋ยวดูลูกโป่งให้เดินมาเลยเดินมา
เงา
ทางให้หน่อย
เลยเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
ชาโม่กูเจอประตูอ่ะ
เกิดเลยเกิดเลย
มันอยู่ในเขาวงกตนี่แหละประตูอ่ะ
เอ้าเหรอ
ใช่นี่ไง
มันอยู่ในเขาวงกตเลยแหละ
อยู่ตรงศพนาซาเนี่ยศพใกล้ๆศพมึงเลย
รีบๆหาเนี่ยเพราะผมเหลือคนสุดท้ายคุณรีบๆเกิดดิ
เป็นผี ฉันหาเค้กก่อนได้ไหมเนี่ยของขวัญอะ
ได้เลย
เกิดแป๊บ
ผีจะสามารถเห็นของขวัญได้ไหม
ไม่น่าได้นะ
โอ้ เกมนี้มันช่างโหดหินจริงๆ
เอา
ไล่ใครอ่ะ โอ้มันซอยเท้าใหญ่เลยว่ะ
ตอนนี้ได้กี่อันแล้วอะทุกคน
ผมเจอสองเอง
สอง
แล้วมันไปซ่อนไว้ที่ไหนกันเนี่ย
มันแค่ย้าย
ถ้าอะไรที่จะหาเจอเร็วขึ้นนะ
มันแค่ย้ายจุดแหละผมว่า
โอ้โห
มันซอยเท้าแต่ใคร
หนูโดนรอบสาม
ซอยเท้ารัว
ต้องเปิดไอ้เครื่องนั่นตลอดเวลา
ใช่ใช่
เราค่อยเราค่อยเดินหาเอา
ไปเจอกล่องเจอกล่องแล้ว
โอ้ย มาหากูอีกแล้ว
เหลือกล่องนึงเหลือกล่องนึง
กล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายพี่ไมค์
ตุยนะ
พี่โมเป็นไงตัวนี้
ไม่รู้เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
ปลอดภัยไหม
มันอยู่แถวนี้นะ
ข้างหน้าซ้ายมือมีนะข้างหน้าซ้ายมือมี
มาแล้วมาแล้ว
นั่นไงซ้ายมืออ้าย
เฮ้ยเหมือนเราต้องวิ่งเข้าไปในพื้นที่ที่แสงสีแดงส่องไม่ถึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
มันกลัวแดดเหรอ
มัน ถ้าเป็นพื้นที่ ที่ไม่ใช่แสงสีแดงอ่ะมันจะไม่ตามไม่เดินเข้ามา
อ๋อ
มันไม่ไล่เข้าไปตรงนั้น
เหมือนอารมณ์แบบมันต้อง จับได้ตอนที่มีไฟใช่ปะ ไฟสีแดงจะทำให้มันเห็นได้ชัดขึ้น
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้เดิน
ต้องบอกว่าถ้าอยู่สีแดงก็โดน
โอเค
เดินไปแล้วมันมีลูกโป่งมา
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
ขวาง
เยี่ยม
สวยงาม
อันสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ
ว้า
้อ๋อศพใครเนี่ย
ว
ผมไงเข้าประตูก่อน
กับพี่ไม้สวัสด
หาประตูยากเหลือีเกิน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เอาของอ่ะ แล้วก็ต่อไป
เอาล่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเกมต่อไปมาแล้ว
นี่นี่นี่อย่าพึ่งมานี่
เป่า
ว่าไง
เงาเผานะของเขา
โอ้โห
สวัสดีครับ
ฉันดีใจที่ได้เล่นเกมกับพวกนาย ขอบคุณมากนะ อยากเจาะลูกโป่งจริงๆเปี้ย
เฮ้ยต่อไปเขาบอกว่า
เป่าเทียน
เป่าเทียนว่ะ
เล่นเป่าเทียนอะไรงั้นเหรอ
มา
เฮ้ยแล้วถ้าเป่าเทียนแล้วจะเป็นเหมือนพวกนี้ไหมเนี่ยดูดิ นี่ขนาดเค้กนี่ยังไม่มีเทียนเลยเทียนอาจจะเจาะอยู่ในลูกตาพวกนั้นก็ได้ เอาล่ะ
เทียนไม่มีอ่ะ
เรา พวกเราเก่งนะ
ถ้าพร้อมแล้ว ก็แค่
อุ้ย
ยืนอยู่ได้
อุ้ย
เป่าเทียนเป่าเทียน
โอ้เดี๋ยวก่อนนะมีเส้นโอ้
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงที่บอกอ่ะห้ามเหยียบเส้นเหรอ
เส้นตายสีแดงเหรอ
อ๋อ คือยังไงอะห้ามเหยียบเหรอ
ห้ามเหยียบเส้น
ห้ามเหยียบเส้นเป็นอันขาดพี่โม่
โอ
เส้นสีแดงคือเส้นตาย
้ แล้ว
แหม
อย่าเข้ามาทางตัน
เออตัน
ฉันละเกียดคนรู้ทันจริงๆนะ เป่าเทียนแล้ว ฝั่งนั้นล่ะ
มันต้องมาทางเดียวกัน <chuckles>
โอเค พวกนายห้ามเหยียบเส้นนะเฟลย
จะพยายาม
ฉันก็พยายามเหมือนกันโอ้โห เพื่อนๆดูตรงหัวมุมนั่นสิ
เขาแบบ
ตัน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 
เขายืนรอเราเหรอ
ไม้มันตันเข้าไปมันตัน
มันเป่าข้ามเส้นได้ไหม
ไม่ได้
เออ
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้
โอ้ ถ้าไปทางนี้อ้อมมาฝั่งนี้เอ้ยฉันไม่ไปฝั่งนั้นแน่อะฝั่งนู้นเป็นไง
หมดเวลาหมดเวลา
ฮะ
ไม่เอา
ยังมีเวลาอีกเหรอ
เอ้ย มัน เมื่อกี้มันเงยหน้าขึ้นพี่มา
เฮ้ยเดี๋ยว มันมาแล้ว
โอ้ดูมันเดินดิ
ไม่แล้ว แล้ว แล้วจะหนียังไงอะ
โอ้โหแล้วเราทำไงอะ
เอาเวน
สวยแล้วฉันต้องกินยา
เออ เดี๋ยวนะผมว่าระหว่างที่เราเป็นระหว่างที่เราเป็นผีเนี่ยเราดูทางเดินไว้ก่อนดิ
อ้ว
เอาหายเทียนหายหมดเลย ถ้าเกิดเราไม่เกิดมันจะเป็นอย่างนี้
เอาเหรอไม่แต่เราดูเส้นแดงไปก่อนไงว่าแบบมันข้ามไปจุดไหนอะไรยังไงได้บ้าง เราต้องออกซ้ายครับ
โอเค
จากจุดเริ่มต้นนะ
เราต้องแยกกันเป่าให้เร็วเพราะว่าถ้ามันเหยียบเส้นไม่ได้เนี่ย อุ้ย
หรือว่าเราเหยียบเส้นได้
อีวาอีวามาเป่าดิมาเป่าดิ
เหยียบอ๋อ มันติด
เออ
มันก็เหยียบได้นะเส้นอะ
เดี๋ยว
เห็นไม่ได้เลย
เหยียบไม่ได้แต่ว่า มันชน
เนี่ย ก็แค่มันชนไงผมก็ระวังเส้นทับตาย
อ๋อ โอเคเป่าหมดแล้วอะ ทำไงดีเพื่อน
เกิดก่อนเกิดก่อน
เทียนมาแล้วเทียนมาแล้ว
มาอีกละ
มีเพิ่ม
รีบเลย
เทียนมันจะมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฉันเกลียดไอ้ตัวนี้จริงๆเลย หาทางไปต่อหาทางไปต่อ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนู้นเหลืออันนึง
อุ้ยมีตรงนู้นอีกอันนึงอะ
มันเป่าข้ามเส้นไปนะเพื่อนๆไม่ต้องไปตามเส้นนะเป่าถ้ามันอยู่อีกเส้นนึงอ่ะ
พี่โมเป่าฝั่งนู้นหน่อย
ไม่ได้
เร็ว
มันเป่าข้ามได้
ผมเกิดอยู่ข้างมันเป่าอะไรเรา
เราต้องอ้อมทางไหนอะ เดี๋ยวนะค่อยๆค่อยๆอ้อมทีละนิด ฝั่งนี้ทางตันนะดิ เฮ้ยเวลากำลังจะหมดเวลากำลังจะหมด
หมดเวลาแล้ว
ชิบหายละ
ตรงทางนู้นทางนู้นถูกแล้วทางนู้นถูกแล้ว
ละอันเดียวละอันเดียว
อ้าว แล้วกูออกยังไงเนี่ย
เอาตายคู่อีก
โอ้โดนหมดอ่ะ ผมเกิดได้ครั้งสุดท้าย
ฉันละเกียด
ดูด้วย
<sighs>
เด็กเส้นดีจริงๆจริง
อุ้ยตรงหน้ามันเลย ไม่แล้วยืน body block กูด้วย ทุกคน จบแล้วฮะ
อ่ะ
ผมเดินออกไม่ได้ครับ
อาโม่หันไปหลังเป่าข้างหลังเป่าข้างหลังเป่าข้างหลัง
เปล่าแล้วอะ
ต้องฉันฝั่งนี้เป่าได้
ตรงผมจบแล้วนะผมเดินออกไปไม่ได้นะมันยืนขวาง
เป่าให้ แม่งเป่าให้หมด
เหลืออีกอันเดียวเหลืออีกอันเดียว
เป่าเลย
เป่า
หมดแล้ว
โอเค
เฮ้ย หมดยังหมดที
หมดแล้ว
หมายถึงว่าไอ้
ยัง
เฮ้ย
เกมเนี้ย
มีทุก
บนโต๊ะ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 
นี่แหละ มันโต๊ะวันเกิดมันโต๊ะวันเกิด
อ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย เฮ้ย การ์ดแดงๆนี่ไงล่ะ
กระปุม อ๋อการ์ดตู้ ยังไง หยิบการ์ดหยิบการ์ด
เดี๋ยว
อะไรอีกอะ แล้วจะหยิบยังไง
หยิบได้ หยิบเลยไหมล่ะ
ไม่ถึง
นี่ไงนี่ไงฉันหยิบได้
เออไปหยิบไป
เฮ้ยมาประตูทางออก
เข้าไปไงวะน่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยแต่ทำไมนาฬิกามันถึงเดินน่ะ
อู้แดง
ประตูทางออก
อย่าบอกนะต้องหาทางออกอีก
โอ้โหแล้วหาทางออกมันจะไปทางไหนเนี่ย มาฝั่งนี้แล้วก็
เจอนาซาแล้ว
มาฝั่งนี้โอเคฉันไปได้แล้วฉันไปได้แล้ว
โอ้แล้วกูเกิดมาตาย
ว้าย
ออกไปเจอนั่นอีกเหรอ
ใช่แล้ว โอ้โห ขอยกให้ด่านปาร์ตี้เป็นด่านที่ยากและต้องสามัคคีจริงๆ โอ้ย มันไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ทุกคนออกมาครบแล้วนะ
ครบแล้ว
นี่ไง
เอาล่ะงั้นฉันขอล้างตัวแป๊บนึง
กลับไปห้อง
โอ้ยกรรโชกเลือดมาก
เอาอัลมอนด์ล้างตัว ไป
เราต้องกลับไปห้องประตูสีฟ้า
ได้เวลา
นี่ห้องประตูสีฟ้าถ้าจำไม่ผิดนะมันจะอยู่ทางขวามือ
อย่าลืมเอานี่ออกก่อนนะ
นี่เดิ นเข้าขวาเลย
เดี๋ยวเอาฟิวออกก่อนนะ
เออใช่เราต้องเดินกลับไปเอาฟิวออกก่อนนี่หว่า เฮ้ย
ตรงไหนดี
เดี๋
เราต้องกลับไปทางเดิม
ยวฉันรับหน้าที่เอง
ผมกำลังดู
เฮ้ยมี อ๋อไม่ใช่ละ
น่าจะเป็นตัวนั้นนะไอตัวลูกโป่ง
ไม่ใช่เข้าไปอีก นี่เจอแล้วฝั่งนี้ ว้าว
ยักษ์
โอ้
วิ่งออกไปเฉียดไปเลยเฉียดไปเลย
ย
ขวามือขวามือ ออกประตู
นี่แน่
ลงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
ยูฮูตามมาไหมล่ะไม่ม
เย
แล้วคุณไม่ลงแล้วคุณล้งน้ำโดยไม่ใส่ชุดเหรอไม่เป็นไรเหรอ
า
ลง
ไม่
ไม่เป็นไรเลย
ได้
เป็นไรถ้าเรายังไม่ได้เข้าเขตที่มีสารเคมีแต่ใส่ไว้ก็ดีเหมือนกัน
อ๋อโอเค
งั้นใส่แล้วกันนะใส่ก่อน
มาครับผม
โอ้
ตอนนี้หลังจากที่เราได้เข้าห้องปาร์ตี้ไปเป็นที่เรียบร้อยเราย้อนกลับมาที่ห้องเดิมนะคะนั่นก็คือห้องสระว่ายน้ำ และสิ่งที่เราต้องเจอมันมากกว่าที่เราเจอมาก่อนหน้านี้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีมือประมาณ7มือ
เราเจอนอนน่ะ
เฮ้ยขอยาได้ไหมไม่มีเลย
ฉันมีอันนี้ให้
ยาไอ
โอ้โห
ยาประสาทหลอน
น่ากลัวมาก
อุปกรณ์ที่เราจำเป็นที่เราต้องใช้มากที่สุดก็คือเครื่องจับสัญญาณตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราจำเป็นโอ้โห
เยอะมาก
โอ้โหกี่ตัวน่ะ
เฮ้ยมันเยอะเกินไปปะเนี่ย
เป็นแสน
เฮ้ย ให้ตายเถอะ
แล้วเราได้ กุญแจแดงมาไอ้คีย์แดงมาแล้วใช่ไหมเราเมื่อกี้เราเห็นตรงเนี้ยประตูใช่ไหมที่ผมบอกเมื่อกี้
ใช่ๆๆๆ แต่อย่าลืมนะว่าในจดหมายเขาเขียนอยู่ว่ามีสัตว์หายากอยู่ในใต้น้ำนี้พวกเราจำเป็นต้องระวังให้ดีๆ
ใต้น้ำหรือบนกำแพง
ใต้น้ำด้วยแล้วบนกำแพงด้วยละมั้ง
มันบอกใต้น้ำอ่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมีคนถือไฟฉายคนหนึ่งด้วย
ใต้
เดี๋ยวฉันถือไฟฉายให้
คอยดู ข้างหน้ามีจุดๆอ่ะ
เฮ้ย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 
ใกล้เลย9 เมตร
อะไร
ใกล้มาก ข้างหน้าเนี่ย
มองรอบๆรอบๆหนองน้ำซิมีอะไรที่มันแปลกๆเอ๊ยเสียงอะไรจุกๆอะ
มีคนเดิน
เป็นคนที่ไม่ใช่คนหรือเปล่า
มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
มันอยู่ในน้ำใช่ไหม
ข้างหน้าเลยเนี่ย
อุ้ยดูผมเห็นน้ำกระพริบ
เราออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
โอเคพี่โม่
ออกซ้ายมา
น้ำมันกระพริบนะ
เกี่ยวออกซ้ายมา
เราจะให้พี่โม่กับพี่ไม้นำทางนะคะ แต่ในระหว่างที่เรากำลังเดินอยู่นั้น
โอเค
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องคอยดูกระแสน้ำดีๆ พี่ไม้จะนำพาพวกเราไปถูกไหม
ก็น่าจะได้อยู่
นั่นไงโดนเลย
อ้าว ทำไมคนหลังโดนล่ะ
บอกแล้วต้องถือเครื่องนี้มันไฟฉายมองไม่เห็น
พี่ไม้ พี่ไม้อยู่ตรงศพหนูหน่อย
เฮ้ยต้นไม้ระวังทางขวาเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
มันต้องเดินตลอดเวลาแป้งอยู่กับที่ไม่ได้
แล้วเราต้องไปเกิดตรงไหนอะ
มันจะกลับไปเกิดที่
ตรงสระน้ำ
จุดเริ่มต้น
ฮะ
ใช่อู้พอรอดแล้วรอดแล้ว เดินมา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 เลย
เดินมาเดินมาเดิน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 มา
เดินหน้าบันไดได้
มันต้องเดินมันต้องเดิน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 แล้วเรารีบกดอี
เลยเดินมาเลยเดินมาเลย เดินเร็ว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 เดินเลยเดินอย่าหยุดดิ
เฮ้ย
เออวู้
เออ
เกือบไปแล้วเลย
อุ้ย
มันเห็นเหรอมันเห็นเป็นตัวเลยเหรอตรงเนี้ย
ไม่เห็นแต่
ไม่คือดู
ไม่เห็น
เสียว
จากเครื่องนี่แหละ
แต่เครื่องเนี่ยดูเครื่องอยู่ดูเครื่องเชื่ออยู่
คุณมีเลสการ์ดไหม
นี่ไงใครมีอ่ะ
มี
โอ้ย
ใคร
โอ้
ผมมี
เก็บมาใครเก็บมาใช้เลย
ยืนกันเป็นล้านตัว
ผมบอกเลยนะถ้าเข้ามาเข้าก่อนเราเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะ
อะไรที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อยู่ตรงนี้ดิ
ลูกกรง
เขตห้ามเข้า
ว้าวงั้นเราเข้าไหม
แล้วเราจะเข้ายังไง
เราก็ต้องอย่าไปเข้าเลย
แต่เรามีประตูอยู่นะ
ฉันว่าเราเข้าประตูดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่าไอ้เขตห้ามเข้านั่นแน่ๆ
เออ ไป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 
อ่าเขาวงกตอีกแล้วเหรอ
เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นห้อง monotone สีเหลืองอีกแล้วอะ ห้องโมโนสีเหลืองอย่าบอกนะว่าเราต้องเจอกับไอ้ตัวนั้นอีกเอ้ย
ไปเปิดดูเครื่องดูเครื่องดูเครื่อง
เออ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 ดูเครื่องนี้จะช่วยไหม
โอเค เป็นไง
ดูเยอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ยังไม่เจออะไรเลย
ยังไม่สัมผัส ถึง monster หรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ
ผมเปิดทิ้งไว้แล้วกัน
เราต้องหาทางที่จะออกจากที่นี่ให้ได้ ว้าว
ทางตัน
เฮ้ยมีเสียงกรีดร้องอะ ช่วยด้วย ช่วยที
โอ้ยกรีดล้อมาตั้งแต่ห้องแรกแล้ว
เสียงใครคิด
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขายังพูดไม่ได้ไง ฉันว่าที่นี่อาจจะเป็นทางออกก็ได้นะทุกคน
หาอยู่หาอยู่
อ๋อมันเป็นเขาวงกตแบบ
ฉันพยายามเดินเอ้ยฝั่งนี้มีไฟ
โอเคผมเจอประตู2ขีดแล้ว
โอเคครับ
ลองเปิดประตูไหม2ขีดอะ
อย่าเพิ่ง
ประตู เฮ้ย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 
โอ้ยหมาหมาอีกแล้ว
ของฉันหมาตามมา เราต้องหาประตูที่ถูกต้อง ซึ่งประตูที่ถูกต้องเป็นประตู2ขีดพี่กิตเจอแล้วเหรอพี่กิต
โอ้
นี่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 
ไหน
โอเค ทุกคนฉันเจอแล้ว
ผิวปากที ผิวปากที
ได้ยินเสียงฉันไหม
ไม่ได้ยินเลย
ฟิว
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ฟิว
มันจะเรียกหมาด้วยหรือเปล่าอ่ะ
ไม่แน่ใจแฮะ แต่เมื่อกี้คือตอนที่เปิดออกมาคือหมามันนอนอยู่เลยมันกำลังแบบนอนไป
อุ้ย
เฮ้ยหมากัดใคร
ผมกัดผม
ผมตายแล้วผมตายในห้องหมาด้วยฮะ
โอ๊ยตายแล้วพี่ไม้ พี่โม่ได้ยินเสียงไหม
เฮ้ยเหมือนจะได้ยินละ ผิวอีกดิ
เฮ้ยนี่เห็นไฟแล้วเห็นไฟแล้วกลับหลังหันกลับหลังหัน
เย้เย้
เย้เหลือแค่พี่ไม้คนเดียว พี่โมมาพร้อมหมาพี่โมมาพร้อมหมา
อุ้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอาไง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 
วิ่งแล้ว
รอปิดไฟแล้วนั่งลง
เดี๋ยวดิ
ไฟแล้วนั่งลง
มีอัลมอนด์เหลือไหม มีอัลมอนด์เหลือไหม
ฉันมีเหลืออยู่อันนึงอ่ะเอานี่ไป
ผมมี
โอเค โอ้
โอ้โหพี่ไม้พวกเราไม่สามารถไปช่วยนายได้แล้วนายต้องหาทางที่จะมาเอง
ใช่ฉันหาประตูเกิดอยู่
ไม่งั้น ไอหมาตัวนั้นมันจะไล่กัดตูดพี่โมอยู่แล้ว
ผมจะพ่นนี่ใส่มัน
ก็พี่โมกับพี่ไม้นั่นแหละไปเปิดทำไมอ่ะ
ฉันจะนั่งอยู่เฉยๆเลยใครเปิดก่อน
ผมมาเปิด
<laughs> นั่นไง
โอ้โห
นั่นไง
ยอมรับผิดซะดีๆ
แป้งกำลังวิเคราะห์อยู่อยู่ๆประตูก็เปิด
แต่อย่างน้อยเราก็มั่นใจได้ว่า ประตูอันนี้น่าจะเป็นประตูที่ถูกต้องฉันได้เก็บภาพถ่ายประตูที่ถูกต้องอีกอันนึงมาไว้ รู้สึกว่ามันเป็นประตู2ขีดนี่แหละ อยู่เฉยๆพี่โม่อยู่เฉยๆ
เจอแล้ว
ไปเลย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 
ไม่มีที่วิ่งไม่มีวิ่ง
อย่านะ
มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอหมา
พ่นนะ
ไม่
เปิดประตูเข้าไปเลย
ฉันไปแล้ว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ประตู ประตู
โอ้ย
เฮ้ย
หมาบล็อกหมาบล็อก
แล้วหมาบล็อกอ่ะ
นี่มันอะไรอะ ดูเหมือนว่า เขาจะตื่นแล้วนะครับเฮ้ย
Wow,
หมาบล็อก
ว้าว
this is quite incredible.
นี่มันเป็นไปไม่ ได้เลยมันมหัศจรรย์มากเธอตื่น
You're awake. I'm sure you are wondering where you are right now.
แล้ว
So you were found passed out and then were immediately rushed to our hospital.
ฉันจะอธิบายให้ เธอฟังนะ ว่ามี คนพาเธอมาที่โรงพยาบาลหลังจากที่เจอเธอในห้องทำงาน
That incident happened about 2 years ago.
แต่นั่นเธอสลบอยู่แต่นั่นเมื่อ2 ปีที่แล้ว
You've been in a coma for nearly 2 years.
หลังจากนั้นเธอก็ นอนโคม่า
I'm really interested about what chain of events caused you to wake up from the coma.
ฉันรู้ ว่ามันเป็นอะไรที่เชื่อได้ยาก แต่เธอนอน โคม่ามาตลอด2 ปี
For all this time, were you dreaming about something?
เพราะงั้น ใจเย็นๆไว้ก่อน
Anything out of the ordinary that you can recall?
มันเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์มากที่เธอกลับมามีสติอีกครั้ง
Listen,
ฉันจะปล่อยให้เธอพัก
never mind.
ผ่อน
I will give you some time to recover, and I'll be back later with some questions.
แล้วเรา จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งโอ เค
Take it easy. It is really amazing to see that you are back.
โอ้ไม่
รอดแล้วเราหลับไป2 ปีเหรอ
ไม่
ใช่ พวกเราหลับไป2 ปีอะโอ้โหเนื้อเรื่องเข้มข้นมาก
โห นอนยาวมาก
คือพวกเราหลับโคม่ามา2 ปีแล้วเราก็เจอกับฝันร้ายที่อยู่ใน backroom อะ
เป็นฝันที่ไม่อยากฝันเท่าไหร่
เออจริง
โอ้เหนื่อย
ฉันไม่อยากเจอไอ้ตัวหน้าหนังมากที่สุดเลย แล้วก็ไอ้ตัวที่เป็นแบบหน้ายิ้มอะในห้องปาร์ตี้อันนั้นคือหลอนสุดเลยนะ แล้วพี่กิตกับพี่ไม้อะกลัวอันไหนมากที่สุด พี่โมด้วยอะ
ของขวัญ
ผมไม่กลัว ผมรำคาญ
<laughs>
รำคาญของขวัญ
ผมกลัวเส้นว่ะ รำคาญ
อย่าเรียกว่ากลัว
อ๋อเส้นที่หาทางออกอะนะ
อย่าเรียกว่ากลัว
ฉันก็เรียกว่ารำคาญเหมือนกัน
หงุดหงิดเรียกว่าหงุดหงิด
<laughs> แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Inside the Backroom ไม่แน่นะว่าไอ้เจ้า Backroom เนี่ยอาจจะมีห้องอื่นๆมาให้พวกเราเล่นอีกนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าให้เราพักผ่อนอีกหน่อยนะคะ ไม่แน่เราอาจจะโคม่าอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วก็กลับ
โอ้โห
เออ
มาผจญภัยแบบนี้ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งและเพื่อนๆด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่แป้งและเพื่อนๆต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะ บ๊ายบา
บ๊าย
ย
บ๊ายบา
บาย
เย
ย
้
จะนอนต่ออีกเหรอ
ไม่นอนแล้ว
ไม่นอนแล้วฉันจะไปแล้ว
นอนมา 2 ปี ขอตื่น2 ปีแล้วกัน